สวัสดีค่ะ ฝ้ายค่ะ ฝ้ายมีพี่ชายเป็น editor และวันนี้ฝ้ายก็มีคำถามที่จะมาถามทุกคนว่า การใช้สีไม้ แล้วเราไม่ได้เรียงสีไม้ หรือว่าเรียงสีผิด มันจะทำให้เราเนี่ย ระบายสีต่อไม่ได้เลยเหรอ เรื่องการเรียงสีไม้อะมันก็คงเป็นเรื่องที่ทุกคนอะถกเถียงกันมาตั้งแต่เด็กๆแหละ ซึ่งฝ้ายกับพี่โฟกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น และแน่นอนว่าเราสองคนเนี่ยมีสไตล์การใช้การเก็บสีไม้ที่แตกต่างกัน แล้วฝ้ายก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะเป็นหนึ่งในสองคนประเภทนี้แน่นอน ประเภทที่หนึ่ง คนที่ใช้สีอย่างเดียว ไม่ได้สนใจว่าสีมันจะต้องเรียงอะไรยังไง ซึ่งคนคนนั้นน่ะก็คือฝ้าย สำหรับฝ้ายอะฝ้ายเป็นคนชอบเรื่องสีนะ งานศิลปะงานหนึ่งอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฝ้ายเลยก็คือเรื่องสี ไม่ว่างานศิลปะจะเป็นงานอะไรประเภทไหนก็แล้วแต่ เบื้องหน้างานที่ออกมา ยังไงสีก็ควรที่จะต้องสวยไว้ก่อน ส่วนเบื้องหลังจะเป็นยังไงก็ช่าง เพราะยังไงอะศิลปะมันก็คือศิลปะนั่นแหละ มันจะเลอะเทอะอะไรยังไง หรือไม่เรียบร้อยเป็นระเบียบอะไรยังไง ยังไงเราก็ได้ผลงานออกมาเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งอะมันไม่มีใครมานั่งเห็นเบื้องหลังเราอยู่แล้ว อืม นั่นก็เป็นเหตุผลที่ฝ้ายเนี่ยจัดให้ตัวเองอะอยู่ในคนประเภทที่ไม่เรียงสีไม้ในกล่อง ก็แค่เก็บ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 มันลงไป เพราะยังไงสีอะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นสีอื่นนี่ ถึงแม้ว่าเราจะวางสีไม่ตรง อีกอย่างหนึ่งตอนฝ้ายเรียนจบมา เกรดวิชาศิลปะของฝ้ายก็ได้เกรดโอเคอยู่ โดยที่ฝ้ายเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลามานั่งเรียงสีไม้ด้วยซ้ำต่อไปคนประเภทที่สอง คนที่จะต้องเรียงสีไม้เป๊ะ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 ตามเฉดสีตลอดเวลา ซึ่งคนคนนั้นน่ะก็คือพี่โฟก ตอนเด็กๆอ่ะ เวลาฝ้ายเห็นพี่โฟกใช้สีไม้นะ ทุกครั้งก็คือจะต้องนั่งเรียงสีไม้ให้ตรงตลอดเวลา ผิดนิดนึงเนี่ยก็คือไม่ได้เลยนะ แล้วยิ่งถ้าฝ้ายอ่ะไปยืมสีไม้พี่โฟกมาใช้ แล้วดันเก็บสีผิดที่ มีทะเลาะกันเลยอ่ะ
เฮ้ย ทำไมไม่เรียงสี
นิดนิดหน่อยหน่อยมันจะเป็นอะไรในสีมันก็ได้เฮ้ยอะไรเนี่ย
เรียงสีด้วยดิ เรียงสีด้วยดิวะแม่ง
นิดเดียวเองจนสุดท้ายเนี่ยแม่ต้องไปซื้อสีไม้ให้คนละกล่อง จะได้ไม่มานั่งทะเลาะกันเรื่องการเก็บสีไม้ แต่จากใจเลยนะ ไม่เข้าใจเลยว่าการเก็บสีผิดที่แค่นิดๆหน่อยๆมันจะทำให้พี่โฟกคันยุกยิกยุกยิกทั้งตัวเหรอ และจากที่พูดมาจากคนทั้งสองประเภท เวลาผ่านไปฝ้ายโตขึ้น มันก็ทำให้ฝ้ายเนี่ยเห็นอะไรชัดขึ้น เปล่า ฝ้ายไม่ได้จะบอกว่าฝ้ายเปลี่ยนจากคนที่ไม่เรียงสีไม้ กลายมาเป็นคนที่เรียงสีไม้ ตอนเด็กๆไม่เรียงสีไม้ยังไง ตอนโตมาก็ยังไม่เรียงสีไม้อย่างนั้น แต่สิ่งที่ฝ้ายจะบอกก็คือฝ้ายเห็นอะไรชัดขึ้น อย่างเช่นจากการทำงานของพี่โฟก แน่นอนว่าเป็น editor สิ่งที่สำคัญที่สุดอะมันก็คือไทม์ไลน์การตัดต่อ ซึ่งไทม์ไลน์การตัดต่อ มันเป็นเบื้องหลังของงานวิดีโอทุกคลิป ไม่อยากจะบอกว่าไทม์ไลน์ตัดต่อของพี่โฟกอะเป็นระเบียบสุดๆ เรียงสีอย่างสวย ขนาดฝ้ายไปยืนดูพี่โฟกตัดต่อ ฝ้ายยังแบบฟินแทนพี่โฟกเลย ซึ่งพี่โฟกเนี่ยบอกว่าการที่พี่โฟกอะต้องเรียงไทม์ไลน์ให้มันเป็นสีสวยๆ ให้มันดูง่ายๆอะมันทำให้พี่โฟกอะทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าพี่โฟกอะจะสามารถแยกแยะ footage ได้ว่าอันไหนเป็น footage ของอันไหน ซึ่งมันทำให้เวลาที่พี่โฟกต้องการจะหา footage บนไทม์ไลน์อะมันทำให้พี่โฟกอะทำงานได้ง่ายขึ้น สะดวกมากขึ้น แล้วก็ รวดเร็วมากขึ้น พอรู้งี้แล้วอะฝ้ายก็ถึงกับอ๋อแสดงว่าการที่พี่โฟกอะ เรียงสีไม้ในกล่องสีตั้งแต่ตอนเด็กๆอะมันทำให้พี่โฟกอะกลายเป็นคนมีระเบียบ แล้วก็สามารถจัดการกับระบบความคิดตัวเองได้ ซึ่งฝ้ายไม่รู้หรอกว่าทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมันเกี่ยวกันไหม แต่ฝ้ายว่ามันเกี่ยวกันแน่นอนด้วยเหตุผลเนี่ยมันทำให้ฝ้ายรู้ว่าทำไมฝ้ายถึงไม่สามารถทนกับการเป็น editor เก่งๆแบบคนอื่นเขาได้ เหตุผลมันง่ายๆเลย เพราะว่าฝ้ายเนี่ยไม่ได้สนใจที่จะเรียงสีไม้ในกล่องตั้งแต่เด็กไง มันก็เลยทำให้งานฝ้ายยากขึ้นเป็นสิบเท่า เพราะฝ้ายเอาทุกอย่างมายำมั่วๆมั่วๆมั่วๆไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรในงานตัดต่อ ถึงแม้ว่าผลงานที่ออกมา มันจะเป็นคลิปเหมือนกัน แต่วิธีการทำงานอ่ะ มันไม่เหมือนกันไง แล้วมันก็ปวดหัวสุดๆ ทำให้ฝ้ายเนี่ยไม่สามารถทนที่จะต้องอยู่กับอาชีพนี้ต่อไปได้ ก็เลยต้องขอลาวงการในที่สุด และถึงแม้ฝ้ายจะรู้แล้วว่าตอนเนี้ย ฝ้ายควรจะต้องทำงานยังไงให้การตัดต่อมันง่ายขึ้น แต่ฝ้ายก็ไม่ขอกลับไปตัดต่อแล้วละกัน เพราะว่าตอนเนี้ยฝ้ายมีพี่ชายเป็น editor เพราะฉะนั้น คลิปนี้ ตัดต่อให้หน่อยนะ ขอบคุณค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจสิ่งที่ฝ้ายพยายามจะสื่อเนาะ จริงๆแอบมีบอกวิธีทำไปแล้วอยู่ในเพจ Facebook ของน้องพี่ ลองไปเปิดดูกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Subscribe <laughs> กด Subscribe ให้เพจน้องพี่และช่อง Siblingroom ของเราด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ